อา คิมถามถึงแฟนมีตล่าสุดเลยค่ะ แฟนมีตคู่
แฟนมีตคู่
ค่ะ
ที่ต่างประเทศ
อบอุ่นมากๆเลยอะค่ะ ก็คือแบบ
ใช่ใช่เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
แฟนคลับคือให้การต้อนรับได้ดีมากๆเลยเกินคาดเลยอะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนแรกเราคิดว่าแบบ เอ๊ะเขาจะรู้จักเราไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าปรากฏว่าโอ้โหคนที่นู่นคือน่ารักมากๆเลยอะค่ะ
อา
แล้วเขาก็ดูละครเราทุกเรื่องเลย ตั้งแต่เรื่องแรกเลยอะค่ะ
อืม คือเป็นคู่กันครั้งแรกไหม แฟนมีต
เป็นแฟนมิตคู่กันครั้งแรกค่ะในไทยยังไม่เคยมีใช่
ณต่างประเทศ
แล้วก็แล้วก็ในต่างประเทศด้วย ครั้งนี้จัดที่มะนิลาค่ะ ก็คือฟิลิปปินส์
อืม
react แฟนคลับตอนที่ในบรรยากาศในงานเป็นยังไง
เป็นไงบ้าง เออ เขาเจอพวกเรา
อุ้ยเขาน่ารักมากเลยอะค่ะคือเขาแบบมีแบบแท็กมือด้วยอะก็คือก็ก็จะแท็กทีละคนแล้วนั้นก็ ประมาณพันห้าคนพันห้าร้อยคนมั้งคะที่มาใช่
ห้าร้อย
คือน่ารักทุกคนเลยค่ะ ตอนแรกเราคิดว่าแบบ เอ๊ะจะมีการแบบว่าวิ่งมาแบบประกบไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่เลยคือเป็นแบบใช่เป็นระเบียบมาก
เป็นระเบียบ
เขา
น่ารักมากๆใช่ค่ะก็มีมารับที่สนามบินด้วยค่ะ
ไปรับตั้งแต่สนามบินเลย อืม
แสดงว่ามันก็เกินคาดกว่าที่เราแบบตั้งไว้ใช่ไหม
เกินเกินค่ะใช่รู้สึกดีมาก
เตรียม
happy มากเลย
เตรียมอะไรไปโชว์ให้กับ
เออ เซอร์ไพรส์อะไรบ้าง
ก็มีเพลงอ่าตากาล็อกนะคะที่เตรียมไว้นี่ยากมากเพราะว่าเป็นภาษาที่เราแบบไม่คุ้นชินเลยแล้วเราก็คือต้องร้องแบบทั้งเพลงเลยค่ะกับพี่หมาก
ค่ะ
อันนี้ก็ยากสุดแล้วแต่ว่าก็ก็เต็มที่
เห็นภาพมี moment sweet
เออ แล้วซี
ใดๆบนเวทีให้แฟนๆได้ฟินกันด้วย
อ๋อ เอาตอนไหนเนาะ
ตอนร้องเพลงใดๆ
ไม่เออ ซีนสวงสวีต
อะไร
อย่างเงี้ย เยอะเหมือนกัน
อ๋อ จะมีเกมอะค่ะจะมีเกมให้เล่นแล้วก็ ก็มีนิดหน่อยแบบ
เออ
ฝากงานแต่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วเรามีได้ของขวัญอะไรแปลกๆจากที่นู่นมาไหมแบบว่าแฟนคลับให้
ได้ได้ค่ะได้เป็นอุ้ยได้หลายอย่างเลยอะค่ะ
อะไร
ของกลับมาหมดเลย
ที่ที่จำได้ก็คือขนมอะเยอะค่ะแล้วก็จะมีเป็นกระเป๋าแบบที่เป็นผ้าของฟิลิปปินส์
เออ
อา
ค่ะที่ถักมาให้แล้วก็มีตุ๊กตา ที่แบบ เป็นวันที่ขอแต่งงานนะคะที่เราใส่เสื้อแบบเสื้อฮูดแบบพี่หมากก็ใส่เออแบบเขาดีไซน์มาเหมือนเป๊ะเลยอะค่ะ
เขาทำให้เลย อืม
น่ารักมาก
อ่ะแล้วอย่างทีเนี้ยแฟนที่ไทยจะได้มีโอกาสได้เห็น moment แบบนั้นบ้างไหมแฟนมีต
เออ แฟนมีตคู่
ก็หลังจากงานเนี้ยค่ะแฟนก็แบบว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะจัดที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็เราก็บอกแฟนคลับมานานแล้วค่ะว่าเราอยากจะจัดให้แต่ว่าจังหวะมันยังไม่ยังไม่ได้ค่ะก็คิดว่าปีหน้าน่าจะได้จัด
อ่ะรับปากแล้วนะ
บอกแล้วค่ะบอกแฟนคลับแล้ว
อา จริง ๆ มีหลาย มีหลาย หลายประเทศติดต่อไหมคะ หลาย ๆ ประเทศไหมที่ติดต่อมา
มีค่ะมีมีหลายประเทศอยู่เหมือนกันค่ะแต่คิวอาจจะไม่ได้ลงตัวแต่ว่ามาลงตัวที่ที่นี่ค่ะ
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นที่ไทยก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของที่ไทยเหมือนกันใช่ไหมคิมคู่กัน
ใช่ คือส่วนใหญ่อะไม่รู้ว่าเรียกว่าแฟนมีตไหม คือเราจะทำบุญก่อนหน้าเนี้ยก่อนโควิดเราก็จะทำบุญแบบ
ค่ะ
กับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันได้เป็นอีเวนต์ใหญ่
ใช่ใช่ค่ะ แต่ว่า แบบแฟนมีตแบบอยู่บนเวทีร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เคย
เรียกว่าควงคู่กันโกยเงิน
ๆเก็บเงินรอ
โอ้ยเงินไหมไม่ก็ให้เป็นของขวัญดีกว่าค่ะ
อา
อ่ะค่ะ
อ่ะถามถึงเรื่องไอที่ไป ลองชุดแต่งงาน
ใช
เป็น่ไงคะ
อ่ะเป็นไงบ้างคะเป็นยังไงบ้าง moment
ถือโอกาสไปลองมา
ก็ลองมาทุกชุดที่ที่เราแคปมาเนาะว่าเราอยากจะแบบเอ๊ะเราจะใส่แล้วสวยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใส่
เออเออ
ก็ได้ลองทุกชุดแล้วค่ะ
เป็น
ก็หายคาใจแล้ว
เออ เป็นยังเออเป็นยังไงบ้าง
ใจ
moment ตอนนั้น
ค่ะ
ได้สวมชุดว่านี่ชุดของฉันอะไรอย่างเงี้ย
คือมันก็ มันจะรู้จริง ๆ นะว่าคือเราก็ไม่เคยรู้แล้วเราเราใส่ชุดมาเยอะแล้วเราก็คิดว่าแบบ อันนี้เราน่าจะใส่สวยนี่แหละน่าจะสวยอะไรเงี้ยแต่พอไปลองจริงๆอ่ะมันไม่ได้อ่ะมันมันตู้มากเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบ อ่ะแล้วพอมาอีกอันหนึ่งเราเห็นแขวนอยู่แล้วคิดว่าไม่น่าจะใช่
อ่า
พอใส่เอามา
สวย
เฮ้ย
อ้าวมันมันคือเรา
ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วไปลองสี่ครั้งอะค่ะ ปรากฏว่าชอบทุกครั้ง แล้วก็
เลย
ก็เลยตัดสินใจ
คือเหมือนมันเป็น destiny กับชุดนี้
ใช่ค่ะ
แต่ทั้งหมดมันห้าชุดเลยเหรอคิมที่เราไปอ่ะ
จัดมาจัดมากี่ชุด
งานที่เมืองนอกสองค่ะ แล้วก็งานในไทยสามค่ะ รวม after party ด้วย
แล้วที่ไปลองมาผ่านกี่ชุด
ที่ไปลองที่ปารีสเหรอคะ ลองมากี่ชุดเหรอคะ
ไม่ผ่านผ่านผ่านกี่ชุดได้มากี่ชุดที่โอเคว่าตกลงอ่ะ
เออ
ได้มาสาม
อ๋อก็คือจะเป็นงานที่เมืองนอกหรือว่างาน
อ่างานเมืองนอกสองแล้วก็งานเมืองไทยหนึ่ง
แล้วที่เหลือก็มาที่นี่
ที่ใช่ค่ะที่ที่ที่
เออตอนนี้ชุดครบหรือยังคะ
ครบแล้วค่ะ
แล้วหมากหมากก็ยังไม่เห็นชุดเลยใช่ไหมคิม
อืม
ยังค่ะ
อันนี้
เรากะจะเซอร์ไพรส์
เก็บไว้
กะจะเซอร์ไพรส์เลย
เห็นเราเห็นเขาบอกเราอยากเห็นเขาร้องไห้
เออ
ใช่ใช่
เออทำไมอ่ะเออทำไมอยากเห็นเขาร้องไห้เพราะอะไร
ร้องไห้เพราะ
ไม่อยากเห็นน้ำตาผู้ชายอ่ะ
อ๋อ ก็ดูสถิตเหรอ
ทำไม
เออ
ร้องไห้เพราะสวยหรือร้อง
แบบว่าเขาจะร้องไห้เพราะว่าเซอร์ไพรส์จริงๆอย่างเงี้ยเหรอ
อยากให้เขาแบบเห็นเราใน first look ที่เราใส่ชุดเจ้าสาวจริง
อ่า
ๆ ที่เป็นชุดเจ้าสาวในชีวิตจริง
feeling มันต่างกันไหมตอนที่แบบเจ้าสาวในละครแล้วพอมาลองแบบของเราจริงๆอ่ะ
ต่างค่ะ
มันเป็นยังไง
ก็ มันไม่รู้อ่ะด้วย เราจะ
ความรู้สึกมันฉันจริงๆแล้วเหรอนี่
เออคือเหมือนเรามีความสุขอะเวลาเราลองอะเราไม่ได้เราไม่ได้ใส่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชุดที่เขาเลือกมาเราก็คือก็ใส่ตามที่เขาเลือกมาให้แหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยคือเราแบบ เราหานานมากเลยอะเป็นปีเลยค่ะ กว่าจะเจอแบบ the one แล้วก็ พอมันใกล้จะถึงแล้วอะเราก็คือแบบ มันตื่นเต้นอะแล้วพอเราใส่ปุ๊บมันมันเลยมีความสุขอะมันมันเป็น feeling ที่ไม่ไม่เหมือนกันเลยอะ
มัน มันความรู้สึกเจ้าสาวมันมาเลยไหม
มาเลยไหม ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่ามันเห็นภาพแล้วอะค่ะ
เออ
ค่ะธีมงานจะต่างกันมากไหมคะคิมของที่เมืองนอกกับที่ไทยหรือว่าจะล้อไปในทางเดียวกัน
อาจจะล้อๆแหละค่ะ เพราะว่าสุดท้ายเราเลือกอะไรก็คือเลือกเหมือนเดิมตลอดเลย
แล้วถ้าไม่ให้ไม่ให้พี่หมากเห็นก่อนแล้วชุดพี่หมากจะเข้ากับเราไหม
<laughs> ชอบเหมือนเดิม คือผู้ชายทำเร็วค่ะแบบแป๊บเดียวก็ตัดเสร็จแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าให้เราเลือกให้เสร็จก่อน
แล้ว
แล้วเดี๋ยวค่อยไปเลือกตาม
ใช่ค่ะ
แล้วจริงหมากมีขอดูไหมขอดูหน่อยได้ไม่ได้หรออย่างเงี้ย
อืม
แบบสีอะไรอย่างงี้
ให้ดูผ้าค่ะ
อ๋อ
ให้ดูว่า
อ๋อให้
เพื่อที่จะ
ไป
ดูแค่สีผ้า
ได้ตัดตามใจสีเออ
ไปเทียบสีผ้าเอา
อ๋อ
ใช่
เออ
แต่อย่างแต่อย่างหลายคู่มันจะแต่อย่าง
แต่เรามั่นใจว่าเขาร้องไห้แน่
ไม่รู้อ่ะ
เออ
ตอนนี้เขาคงกดดันแล้ว
แต่อย่างหลายคู่ก็คือจะมีตีตีกันแบบว่าก่อนจะแต่งกันแบบว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเรามีไหม แบบว่า
ตีกันตีกันเป็นเรื่องเป็นราวไม่มีค่ะแต่ว่าจะมีแบบ
เออ อ่าอ่า
เถียงกัน
เขาไม่ยอมเลือกสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออแล้วเขาตามใจเราหรือเปล่า
เขาตามใจเราหรือเปล่าเออ
ตามใจตามใจตามใจเกิน แต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบ
แชร์กับฉันบ้าง
เออช่วยช่วยนิดนึงเหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าเลือกบ้างเหอะ
เออเลือกมั่งเถอะ แล้วเขาก็บอกว่าถึงเลือกไปอ่ะก็ไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบให้เราเลือกเอง
เออ เรียกว่าเราเลือกเขาจ่าย
อ๋อใช่ค่ะ
เอาจริงทำงานนี้พี่หมากจ่ายเองทั้งหมดเลยไหม
จ่ายทั้งหมดค่ะและคิมก็บอกเขาแล้วด้วยว่าเกินงบแล้วนะ
โอ้ เออ
และคิมว่าอยากรู้ไหมว่าเกินงบไปเท่าไหร่แล้วเขาก็บอกไม่อยากรู้อ่าได้ไม่อยากรู้ไปต่อ
เออ
ไปต่อ
ค่ะ
ต่อ
เรียกว่าเราก็จัดไม่หยุด
เออคือ
ก็ก็คือจะให้มันอยู่ในในงบที่เขาแบบ
อ่า
ไหวแหละ
ๆมันเกินมันเกินไปเยอะไหมคิม
พี่พี่
แบบ
เกินไปเยอะไหมไม่ไม่เยอะหรอกค่ะแต่ว่า ก็ยังไหวแหละ
อันนี้ที่เกินคือแค่ชุดหรือว่าทั้ง
เออ
อ๋อ
การจัดงาน
ทั้งอย่างทุกสอง
ชุดคิม คิมจ่ายเองค่ะ
ครั้งเดียวในชีวิตผู้หญิงอะเนาะ
ใช่ชุดคิมแบบคิมไม่อยากให้เขามา
คือพี่เขา
มาไอ้นี่เราอ่ะไม่ต้องมาแบบโอ๊ยแพงไปหรืออะไรอย่างเงี้
อ่
เออเรียกว่า
ย
า
คือพี่เขาออกตัวเองเลยใช่ไหมว่าพี่จะขอรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายงานแต่งให้เราทั้งหมดเลย
ป๋าหมาก
ใช่ใช่ค่ะ
ประทับใจอะไรอย่างเงี้ย ไม่เขาก็ตามใจเราเต็มที่ด้วยอยากได้อะไรก็ให้เลย
ก็ ก็ดีน่ารักค่ะ
เออเรียกว่าป๋าหมากเปย์เต็มที่
ก็ต้องเปย์บ้าง
เออ
แล้วตอนนี้การแต่งงานถึงไหนแล้วคิม
ไม่ใช่
เออ
ได้กี่เปอร์เซ็นต์ละ
กิน
ก็ งานที่นู่นอ่ะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ว่างานในไทยอ่ะไม่ถึงไหนเลย
เออ
แต่ได้วันเรียบร้อย
<laughs> ได้วันแล้วค่ะ
ยังบอกได้ยัง
ยังไม่บอกเหรอ
ก็เห็นพี่หมากบอกเตือนแล้วค่ะ
บอกเดือนใช่ ตามนั้น
ก็แค่เดือนก่อน
ไม่เดือน
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เก็บอินเสิร์ตกันค่ะ